โอ้ยแก๊สมองหน้าแล้วยิ้มให้ด้วย โอ้ย
ปอนไปเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยที่ขุดผม
ในเมื่อคุณแม่ตายแล้วทุกคนก็ต้องตายตามแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันใน Lucky Block นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีน้อง Uke Uke Cast Gaming นะคะ แล้วก็มีน้องเต้ JK นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นคือคุณแม่เนกินั่นเองนะคะ
เปิดเพลงค่ะคุณลูกแอม
สวัสดีค่ะ
ยูฮู
ลุยเลยลุยเลยลุยเลยไปไปไป
คุณแม่เก้พา
แม่มาเซ็กซี่ค่ะ
โหคุณแม่แบบเป็นสาวสายเซ็กซี่ใช่ไหมคะ
แม่ก็ยังไม่มีเหมือนเดิม
คุณแม่
คุณแม่แท็บเนียนค่ะ
ไหนสะกิดสะกิดหน่อย
แม่ต้องแท็บด้วยคะ
ไม่ต้องมาสะกิดค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวมันเด้งออกคุณแม่เกลียดแท็บ
สะกิดเด้อ สะกิด
โอเคค่ะกติกาของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เก็บเพชรเก็บทองเก็บทุกอย่างนะคะ มาพันกันใช่
เก็บเพชรเก็บพลอย
แล้วก็สุดท้ายก็มี
ค่ะ
final นะคะ ก็จะเป็นการสู้กันนะคะ โอเค เปิดอุ๊
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
โอ
อุ้ยต้กใจ
มาถึงได้เพชรอีเต้ เฮ้ย โอ้โห
ทำไมคุณแม่ได้กล่องอ่ะ
อันนั้นก็ ไหนคุณแม่ ในกล่องแล้วมีอะไรในกล่องมีอะไร
คุณแม่ได้ อ๋อมีอะไรในกล่องด้วยเหรอไม่มันเป็นกล่องหล่นลงมา
มันเป็น อ๋อกล่องอันนี้คุณแม่สามารถเอาไปวางตรงไหนก็ได้
อารมณ์มันคล้ายๆมันมีอะไรอยู่ในรูอะคุณแม่
โอ้โอเคนี้เฟี้ยวเลยค่ะคุณลูกค่ะ
แม่จะไปวาง
หิวหิว
คุณแม่จะตายก่อนหรือเปล่า
ตรงไหนก็ได้แบบเวลาตอนที่คุณแม่จะ save ของ
โอ้ชีตคุณแม่เจอไข่ค่ะ
ใช่
โอ้ยคุณแม่ได้เพชรค่ะ
จิเวตจะไข่ตัวเองก็เหรอ
ใช่
ไก่คุณแม่ระวังไก่จิกนะคะ
เพชรอันนี้มันใช่เพชรหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะเพชรค่ะ
โอเค
ไดมอนด์
ทำไมมึงได้ซ้ำได้ซ้อนวะ
คุณแม่
เออกูเปิดอันเดียว กูได้อันนี้
ได้ซ้ำได้ซ้อนเหรอ
เออได้อันนี้ได้อีกทีหนึ่งอะ
ได้ซ้อน ได้ซับได้ซ้อนได้ซ้อนกัน
โอ้คุณแม่ได้โอ้
แล้วอีกสี่กล่องที่เหลือกูก็หายไปใช่ไหมเต้
ยาละเอียดทีโอ้โอ้โอ้
มา EXP ค่ะ
โอ้โอ้
ใช่ก็ได้อันที่เดิมซ้ำที่เดิมด้วย
คุณแม่เทพเลยค่ะคุณแม่เลเวล 11
หายจริงด้วยอะ
โอ้คุณแม่ level up ค่ะ
อุ๊ย แม่
โอ
คุณแม่คิดว่ามันจะดีไหมคะคุณแม่
้
โอ้ยได้ปลา
แม่มาดูสิคะ
ไม่รู้ค่ะ
เน่า
แม่ว่าดูบ่อน้ำกับหนูสิคะคุณแม่
เราได้ของดี
หนูจะโยนลงไปแล้วนะคะ
<laughs>
คุณลูกค่ะคุณลูกวางแผนค่าคุณแม่ได้ดีมาก
ตายคู่กระจุยเลย บินกระจุย
คุณแม่อุตส่าห์ได้
ต่อหน้าต่อตา
อุ้ยมีเงินค่ะคุณลูกค่ะ
มีเงินเอาไปซื้อนะครับแม่
เป็นบอลลาวาคะ
ไม่ลาวาค่ะ
อ้าไอเต้
คุณแม่ได้อะไรคุณแม่ได้เห็ด
จริงด้วยค่ะ
พี่ขวานนะน้องพี่ใจดีน้องพี่ให้
ใช่ไหม
อะไรหรอพี่ไม่เอา ได้
ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม
คุณแม่ได้ที่
ไม่เอาคืนมาไม่เอาคืนมา
เอาก็ได้ คุณแม่ที่วางบล็อกคุณแม่ที่วางบล็อกคุณแม่มีบล็อกไหม
แม่โดนขัง โอ้
เอาไก่เข้าไปในบ้าน
ไม่ได้ตายนะ
เจ๊ผมอยากอยู่ข้างๆเจ๊ในเวลาเปิดกล่องเนี้ยอะ
อุ้ยยาลัคกี้เดี๋ยวไปเก็บก่อนแป๊บนึง
ได้ยาอันรักว่ะ <laughs>
อุ้ยนี่มันกะแกล้งกันเต็มที่นี่หว่า
ทำไมไม่ได้ของดีๆเหมือนนั้นเอ้ย
เขายังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ปับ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 ได้ฝูงยามา
แม่ได้แอปเปิล ทอง อ้าวคุณแม่โดน
คุณแม่วางบล็อก
คุณแม่ไม่มีบล็อกวาง
ได้พายมา โอ้
รู้เรื่องเลย นับตอนท้ายเกมจะมีการสู้ใช่ไหมเจ๊
เอ้า พี่ขวัญ lucky block พี่หายไปเลยอ่ะไอ้นี่ขึ้นมา
เอง ใช่ เอองั้นก็ซวยแล้วล่ะพีไม่เป็นไรงั้นก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะ
อุบิเหตุ
ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อุ้ย
อะไร
เฮ้ย
อย่างดี
โอ้แล้วของ
เรา
มัน
ได้มัน
คุณแม่
ขอมั่งนะพี่นะ
ฝรั่ง
<laughs>
เราอยากกินเราขอมั่ง
golden apple นี่ไว้ทำอะไรคะคุณลูกขา
อะไร
คุณแม่คะเก็บใส่
อ๋อไม้
เต้เต้มึงดูดิเนี่ยทั้งกล่อง
กล่องเลย ก็ได้แอปเปิลเอาไปกินเพิ่มค่าสถานะค่ะคุณแม่
เนี่ย ปลาตัวเดียวเนี่ย
โอเค
กู
เวลา
ปาจี้
เปิดได้ปลาตัวเดียว
เลือดลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปันนี่ปันนี่ปันนี่
เพิ่มได้
ไปแล้วลุยต่ออู้
ได้เค้กกูได้แต่ของกินว่ะ
โอเค
ขวานทองขวานทองค่ะ
ถ้าจะตกลงมาลึกขนาดนี้โอ้ my god โอ้ my god
ที่
เอาเจ๊ตกลงไปล่างเลยเหรอ
ใช่ตกหลุม
นี่ค่ะคุณ
ไก่มายืนอยู่บนกล่อง
แม่วาง นี่วางกล่องตรงนี้เลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
คุณแม่วางกล่องเผื่อไว้เลย
มันมีบล็อกไอรอนด้วย
อุ้ยรอดมาได้ไงวะ อุ้ยทอง
อุ้ยทำไม ตานี้ไม่ค่อยมีใครซวยนะคะอุ้ยคุณแม่เปิดได้กล่องค่ะอุ้ยได้เพชรได้เพชรค่ะ
ค่ะคุณแม่รีบเก็บเลยนะคะ
ขนมปังนี่ไม่ต้องใช้อะไรใช่ไหมคะ
ขนมปังไม่ค่ะ
ขนมปังต้องเอาไว้กินไง
เออ
ก็แล้วแต่ค่ะ ใครโดนอะไรทับหัวตาย
เอาไว้
พูดเลยว่าของพี่ขวัญนี่ยังไม่ได้เพชรทองมณีมรกตอะไรเลยสักอย่าง
แม่
โอ้โหเออ
ฟาดเคราะห์นะคะคุณแม่ฟาดเคราะห์
อ้าหนูจะจมน้ำตาย
โอ้ยเต้กูก็ได้
ได้ปราสาทเหรอ
เออ
แต่มึงได้ที่เดียวกับกูเลยวะ
ตายไม่น้ำท่วม
เอาที่ขุดเพชรแป๊บ
โอ้โหครั้งนี้คุณแม่โชคดีค่ะ ได้ของอ๋อ ลัคกี้
ลักกี้อะไรครับคุณแม่ค่ะ
โอ้มีแรก ได้ชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้าน
อ๋อชาวบ้านดีอ่ะคุณแม่มิตรเป็นมิตรกับชาวบ้าน
ออยแลกของ
อ๋อตายอ่ะ
End Portal นี่เอาไว้ทำอะไรคะคุณลูกคะ
ไม่มีประโยชน์ค่ะคุณแม่ทิ้งค่ะ
อืม
เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย
อุ้ยบล็อกทองบล็อกทอง
อุ้ยอุ้ย
น้ำนองมากเลยค่ะตรง
นี่ก่อน
โอ้คุณแม่ได้แอปเปิล
นี้
ก่อนนี่ก่อน
ทองค่ะ
นี่ก่อนเรียบร้อยตาย
ว้า
อ้าว
โอ้โหทำไมมืดอ่ะ
โอ้โหใครได้วะ
อีกแล้วไอพีอีกแล้ว
เข้าได้
โอ
ไอพีอีก้แล้วอ่ะ
โอ้ไม่โอ้ my god
โอ้ชีตโอ้ชีต
โอ้ไม่โอ้เย
My goodness
โอ้มาทางคุณแม่คนเดียวเลยค่ะของใครคะเนี่ย
จบแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ
นี่ฝั่งตัวเองฝั่งตัวเองอยู่ในบ้านเรียบร้อย
พี่นอกด้วยค่ะ
รอดปลอดภัย ต่อมาตายกับเสียงรอบ
อะไรอ่ะคุณแม่โดนขังอีกแล้ว
ไอช่วยด้วย
ใครเปิดมา เอามันเข้ามาทำไม ย
<chuckles> ช่วยเราด้วยเรากลัว <chuckles>
โอ้คุณแม่โดนขังตายอีกแล้ว
เอือไอ้เค้กของกูได้โปรดด่าเค้กจ๋า
เต้มี
<chuckles>
lucky block กับของมึงอะเอาไปดิ
ใช่ใช่ <clears throat>
ทำไมเขาคือของขวัญขุดไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
คุณแม่ได้ไข่ไว้ทำอะไรคะ
เด็กมึงปะมา
ไข่เหรอคะไข่ปลาได้ลูกไก่ค่ะเฮ้ย
เต้เอาเหล็กไปเออ
แม่มันไก่ไข่อะไรเนี่ย
ไข่
ไง
แม่
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่คุณแม่ดูชื่อดิ ลองกด E แล้วก็สปอนมันเขียนว่าอะไร
spawn spawn ocelot spawn skeleton spawn creeper spawn ซอมบี้
เฮ้ย ไอที่มีค้างคาวนี่แม่หมดปะ
ขา
เก็บไว้กันอ้าคุณแม่จะปอนมันทำไม
นี่ตัวนี้
แม่ไม่ได้กดอะไรเลยค่ะ
แล้วมันมาจากไหนไอเต้แน่เลย
มาจากเขาเอง
<chuckles>
เอ๊ะ
โอ้ชีต
คุณแม่ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
เปิดยังไงอะ
โอ้ โหดงยาเก็บยาเยอะ
คุณแม่จะตายแล้วคุณแม่จะตายแล้ว spawn เลยแล้วกัน
ใครมัน
spawn
อุ๊ยใครได้แก๊สมาคุณแม่
<laughs>
โอ้ยแก๊สมองหน้าแล้วยิ้มให้ด้วย โอ้ย
spawn ไปเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยที่ขุดผม
ในเมื่อคุณแม่ตายแล้วทุกคนก็ต้องตายตามคุณแม่ค่ะ
<chuckles> No ไม่อยากตายอ่าไปนอนกันดีกว่างั้น
นอนค่ะนอนค่ะ
ทำเซตไนท์
ไอ้เหี้ยบ๊อบโอ้โห พี่ขวัญกลางวัน
แม่นอนแล้วค่ะ
อะไร
ด่วนกลางวันด่วน
ไม่เป็นไรมันไม่เดินมาหาเรา นอนได้นอนได้นอนได้ของพี่นอนได้
นอนค่ะแม่นอนแล้วค่ะ
นอนได้ปะตรงต้นไม้อะ
นอนได้ค่ะ
ได้
ไม่นอนไม่ได้บอกนะ
นอนแล้วแม่ไม่รอใครแล้วนอนก่อนเลย
นอน
ตัวก็ใหญ่
โอเคค่ะ
<coughs>
โอเคค่ะ
อ๋อมันติดเลยโอ้อีเต้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ได้เหมือนได้ระเบิดอ่ะ เดี๋ยวจะต่อบล็อกขึ้นไปแล้ว
อุ้ยตาย
อู้ชี
แล้ว
โอ้ดีเลยค่ะคุณแม่อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเหมือนกันใครอยู่ข้างล่างวะ
<laughs> ไม่มีใครอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยแล้วทำไมไม้กูหาย
เกียร์อยู่ข้างล่าง เกียร์อยู่ข้างล่าง
โอ้ชีตคุณแม่เจอตัวไอ้นั่นอีกแล้ว
สลามโอ้
ครับ เออมืดจังวะ
โอ้อยู่ข้างบนเลยอะ
โหน่ากลัว
อยู่ข้างบนโคตรมืดอ่ะ
อ้าวออกไปได้เอ้ย
รีบวางบล็อกวางบล็อกไว้บนหัวแล้วเราวางบล็อกไว้บน
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงได้ยิน
วาง
หัว
เสียง
แล้วแต่ออกไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวเขาข้ามไปขุดให้
บนหัวขวัญนะคุณลูกขา อยู่ข้างบนตัวเงยหน้าขึ้นไป
ค่ะ
เจ๊
ดูค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ข้างบนแม่ง
เงยหน้าขึ้นไปดูค่ะ
สลามสลามยักษ์
มาออกมา อย่าค่ะคุณแม่มีคนอยู่ข้างล่างค่ะ
ไม่ โอ้มีตัวอะไรข้างบนเอาโผล่มาอีกตัวนึงเนี่ย
<chuckles> ของไอ้เต้คุณแม่
<chuckles> ตัวแดงๆคุณแม่
เอ้ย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 
โอ้คุณแม่ปลอดภัย
เคยฟังเพลงไหมตาแดงๆจะไว้ใจได้กา
อุ้ยใครได้เพชรอ่ะ
เรา
อุ๊ย
ดีจัง
นี่ค่ะ
เราไปแล้วนะเราขุดหมดแล้วนะ
อืม <coughs>
เราหนีไปทางลาวาก่อนนะ
เฮ้ยผมเดินผ่านลาวามาแล้วนะ
เนี่ยคุณแม่มุด
ใช่กำลัง
โอ้โห
ลงข้างล่างเลยค่ะ
อะไรมั่งวันนี้
โอ้ยรอดแล้ว
แม่มุดลงข้างล่างเลยค่ะ
เข้าลาวาตาย <chuckles>
อ้าวแล้วคุณ
กูจะขึ้น
มาค่ะ มาค่ะ
อ้า
โอ้
นี่ค่ะขวานฟันด้วยค่ะนี่ค่ะเอาขวานฟันค่ะ
เจ๊เหลือดาบให้ผมอัน
ขวาน นี่ไงโอ้โหแยกตัวมาอีก
แม่พุ่งหลังค่ะคุณแม่
ไปปกป้อง
โอ้ยเอ็ม แมงมุมว่า
โอ้ชีด
ดาบดาบ
ชีด
ของเธอขุดหมดยังโอเค
รู้จักขวานฟ้าหน้าคุณแม่ไหมคะรู้จักขวานฟ้าหน้าคุณแม่ไหม
ไม่
นี่ไงโอ้โหตายแล้ว
ยังพี่เธอ
คุณแม่หนีเข้าลาวาได้ไหม
มาคุณแม่ ลูกปกป้องแล้ว
คุณแม่ตายเลยโอ้โหแต่เกิดมาเจอบ๊อบเลยค่ะสวัสดีบ๊อบ
มาเจอบ๊อบ
หวัดดีตัวน้อยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
คุณแม่เปิดในลาวายัง
อุตส่าห์ขึ้นมาแทบตายได้อะไรวะเนี่ย
เปิดบ๊อบเปิดมาแล้ว
เจ๊หลังเจ๊คิปเปอร์
เกลียด creeper มาก
สู้ๆ
มันเยอะ
ตัวเล็กตัวน้อยมันไม่ค่อยตีเราเท่าไหร่หรอกไม่เป็นไร
ค่ะคุณลูกค้า
เฮ้ยได้แอปเปิลทอง
ไปนอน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 
นอนค่ะนอน
นอนค่ะ
เรียบร้อย
เอ้าอีบ้า
นอนไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs> แถวนี้มันมีอะไรวะย้ายเตียงค่ะคุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่ไป สร้างเตียงแถวนู้นไปค่ะเราไปนอนถึงตรงนี้เราต้องนอนรวมกัน
ทำไมอะ
อ่ะนอนด้วยเหงา
นอนค่ะ
นอนค่ะ <laughs> ทำไมนอนไม่ได้ตรงนั้นไม่เข้าใจ
นอนรวมกันหมดเลย
ไม่เข้าใจทำไมตรงนั้นนอนไม่ได้มาต่อ
โอ้
เฮ้ยตีดีๆนะ
ไอ
โอ้
ตายหมด
รอดครับ
พี่ขวัญระวังสลามอ้า
ไม่ได้ทุบไม่ได้ทุบ
โอ้
โอ้โหคุณแม่ต้องล่อมันเลยค่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องรอเลยเหรอคะ
แม่ทำไมคุณแม่ลามกโรคจิตวิปริตอย่างนั้นล่ะคะ
โอ้ ปาขวดยาใส่คุณแม่เข้าลาวาตาย
เออไก่
จะโหดร้าย
อ้า
โอ้ย
บ๊อบ
จริงจังอ่ะหนูไม่ได้เลยสักอันน่ะ
โอ้ย สลามใครวะ
ของเขาเองสองตัวเลย
คุณแม่เดินขึ้นบันไดไม่ได้ค่ะ
เอามาฝากคุณแม่คุณแม่
เซ็งมากเลย โอ
ของฝากจากเชีย้งใหม่
โอ้ชีต
ของฝาก
แม่ต้องระวังนะคะ
คุณแม่ไม่ชอบกินหนมชั้นค่ะ
หนูจะ
ฉัน
โอ้ยนี่ก็มา
เออ โอ้ย
จะหลายตัวไปแล้ว
โอเค
แล้วมาอยู่ในเลนคุณแม่ทำไม
<laughs> คุณแม่สวยไงนี่
ก็คุณแม่ใช้เครื่องสำอางของนีเวียไงคะ
เยี่ยม
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะไปต่อไม่ถูก
เอ้า เอ้ย
เย้ทอง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครได้เพชรได้ทองวะเจ็ด
ขยะ ขยะขยะแย่งข้างล่างครับ
ได้ดาบ lucky block มาด้วยล่ะ
ฆ่าผิดคนนี้เราติดคุกไปเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
อุ๊ย ทำไมเขาได้ของดีกันจังเลยอะแถวนั้นน่ะ เราไม่มีอะไรดี
เดี๋ยวคุณแม่ขอเก็บของก่อนนี่ไง มึงจะตามมาทำไมเนี่ย
เออ
เคยตายวะ
โอเคเองไงล่ะ
โอ้คุณแม่รวยค่ะร่ำรวยมาก
แม่เขา
คุณแม่ระวังตายเดี๋ยวคุณแม่
ด้วยอ่ะ
ฝ่ายลายครอบงำ
เอือ
คุณแม่นี่ คุณแม่ไม่ใช่เด็กเตอร์ค่ะภัยร้ายครอบงำในห้องทดลอง
ไม่ใช่เพลงนี้เหรอ
อะไรวะ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้
เดี๋ยวเพลงคุ้น
เป็นฮูหมดเลย
โอ้ ยไอ้บ้าเอ้ยอะไรนักหนานี้
คุณแม่ หันไปข้างหลังเห็นเดอะฮักไหมคะคุณแม่
ๆนะคะ
คุณแม่เป็นคนเรียกออกมาเองค่ะ
เดอะฮัก
ยืนรอคุณแม่
อุ้ยคุณแม่ตีมันตกลงไปคุณแม่เออนั่นแหละ
อ๋อพี่ ไปเลยค่ะไปเลยล่วงไปค่ะ
คุณแม่ทีมกันเลย
โคตรร้ายกาจ เอือ
เต้มึงขึ้นมาเอาเพชรนี่มึงไม่เอากูเอานะ
อย่ากูพยายามอยู่ว่า
เอาใครระเบิดอะไรวะ
ทำไมอยู่กูตายอ่ะ
พี่ขวัญในของพี
ป่ะเราไปขโมยไหม รู้แล้วของพี่
อย่าอย่านะ
อะไรหลอดเลือดคุณแม่มาแล้ว
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวน้องๆด่าไม่ขโมยเป็นเด็กดีวันนี้
คุณแม่เริ่ม อ้า
ระวังตก
อุ้ยคุณแม่ได้บ่อน้ำอีกแล้ว
เมื่อกี้เหมือน
กูจะซวยอีกไหมเนี่ย
ทองจะ
อ้า
เกือบกระทบคุณลูกแล้ว
เหมือนมันเต้สามกล่องเหลือเต้สามกล่อง
คุณแม่เขาฟินิชแล้วนะ
เฮ้ยของดี
เต้อะ
อี
เก็บ
เต้อะ
เต้
ก่อน
เร็วๆหน่อย
กล่องอยู่ข้างบนมึงลงมา
ของข้างบนก็มี ของข้างบนก็มีลงไปข้างล่างทำไมวะ
อ้าวเหรอ
เออของข้างบนก็มีโอเคโอเคเหลือเต้ปะ
ไม่รอแล้ว
งั้นไปกันเลย
ไปค่ะ
ปุ๊บไปเลยค่ะตรงนี้จะติดเรายางไอ้ใยนะคะจะเดินเอื่อยมากค่ะคุณแม่ต้องระวังหนึ่ง
โอ้โห
แต่ว่าเรา
อ้า
พี่ขวาน
ไปอีกแล้วอ่ะ
ตั้งใจ เจอ
โชคดี
ไอ้
แล้ว
ทุกคนโอเค
เต้ เออ
ตายเลย
เฮ้ยเต้มึงฟังใจไปมุมไม่กูขอบใจมาก
เออเราเห็นไหมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออเราวิ่งแบบสะดวก
อ๋อคุณแม่ แม่ได้ไหมคะคุณแม่ตายเพราะสลามเหรอคะคุณแม่ขอลงไปเก็บเพชรก่อนเพชร
โอ้
ใครได้
ใครมันเอาตัวอะไรมาเนี่ย
แก๊สปะ
อุ้ยคุณแม่ได้อะไรเนี่ยได้ระเบิดได้ของอะไรบึ้มบ้ามไปหมดเลย
ของอะไรพุ่งปั๊มไปหมดเลยโอ๊ยตก
ไม่ตาย ตาย
ทำไมมันมีไฟ
มีใครอยู่ข้างบนบ้างอะ
เดี๋ยวเราเจอของทดลองสับ
โอเค
เฮ้ยทำไมได้แต่หนังสือเอ็น
คุณแม่
อ้า
ชานวะ
คุณแม่เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยคุณแม่ได้เพชรอ่ะคุณแม่รีบขึ้นมาขุดเลยนะ
โอ้
เออไข่ตายต่อหน้าต่อตา
ทำไมคุณแม่ว่าไปไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยเพชรใครอะ
แม่เกิดไหนอ่ะ
เพชรใครอะ เพชรใคร
วาร์ปขึ้นไม่ได้
เพชร เพชรใครตรงไหน
นี่เข้าตัวเราไปแล้วอ้า โอ้ยได้แต่
คุณแม่รอ
โอ้ยได้เพชร
บล็อก
ด้วย
โอ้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 โห
เฮ้ยทำไมทางนั้นขี้โกงอ่ะทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยคะคุณลูกคะ ไม่มีใยแมงมุมเลย
เขา เขาโดน
ระเบิดเหรอ
creeper ระเบิดค่ะ มันเลยไม่มีใย
อุ้ย
แล้วคุณแม่ไม่มีที่ขุดแล้วคุณแม่
แมง
อุ้ย
จะขุดเพชรยังไง
อุ้ย
อ่ะที่ขุดคุณแม่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะคุณลูกค่ะ
ไอเปิดได้อะไรวะอีเต้
อุ้ย
้
เดี๋ยวให้ยืมค่ะโอ้โหทำไมทางเต้มันดู เป็นทางคานแบบนั้นเอออะไรมากอ่ะ
เละใช่ไหม
เดี๋ยวขอเก็บเพชรก่อนนะคะ
เต้ทำไม lucky block มึงเยอะจังวะ
ลัคกี้กูเยอะไงเมื่อกี้กูได้สมบัติแห่งอุ้ยของ
คุณแม่เดี๋ยวที่ขุดให้ <coughs>
กูโดนดีอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเปิดกล่อง
โอ้ย ว้ายว้าย
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ยังสะเทือนโดนกูอีกนะ
นี่มันประเทืองนี่หวะ
ไก่ซอมบี้ด้วย
ยังใครปลอดภัยบ้าง
คุณแม่ได้เพชร 7 อัน
แม่ปลอดภัย
ว้าว
คุณแม่ปลอด
เอออุ้ยเยี่ยมโอ้โหได้แต่ของดีทองทองเพชรทอง
พี่โยนทิ้งหมด
กูไม่ไปแล้วกูรอ
เพชร
ต้อง
ด้านเนี้ยกูว่าแล้ว
โอ้คุณแม่โดนไปด้วย
กูเห็นแล้วกูยืนดูเฉยๆ
ทองเพชรไป
ดีแล้วกูไม่เดินไป
โอเคขุดหมดแล้วเหรออ๋อเกือบหมดละ เฮ้ยแกนซอมบี้ปลาใส่แม่มเหมือนไส้
โอ้ย
โอ้ชิต
ไม่ได้ของ
เออชื่อคนอยู่
มาแล้วค่ะ
แม่ก็จีจีตาม
วู้
อุ้ยทำไมรู้สึกเหมือนโอเคจะได้เพชรใช่ไหม
ใช่
คุณแม่ได้อะไรมาเนี่ย Diamond Horse Arm
โอ้ยได้เพชรแต่มีโอ้โห
ตายแน่นอน
รอโอ้
<coughs> 2
มันบังของกูอยู่
คูณ 64คูณไม่ใช่ดิ
โอ้ย
6 5 6
ตายอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันลงมาแล้วตัวเล็กไอตัวเล็ก
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอีบี้ มึงเกมหมดแล้ว
2 บวก 64บวก
เฮ้ย
3ผมได้381นะ
โอ้
เต้381พี่ขวัญ118
<laughs>
ไป
น้อยมากอ่ะ
ส่วนอุเครอไปก่อน
น้อยมาก
เกจัดการพวกสัตว์ประหลาดอยู่แบบนึง
<laughs> คุณแม่ซ่าดูคุณแม่ซ่า
มาค่ะ หมดยังคะ
ตาย ซอมบี้อีบี้
ไปค่ะนี่ล่วงสลามเนี่ยแหละค่ะ ปัญหา มันมาแล้วค่ะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
อู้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 
เขาสนุกกับข้างบนมากเลย <coughs>
โอ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อย
อุ้ย
อู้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 ขอโทษขอโทษ อู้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  มานี่สลายไปซะ
เนี่ยไว้ไฟกัน
เห็นแล้วแบบนึกถึงเนี่ยวุ้นมะพร้าว
<laughs> เอออร่อยนะ
วุ้นมะพร้าวในไอเนี่ยสมัยก่อนที่เป็นโยเกิร์ตอะ
พูดซะหิวเลยอ่ะ
โยเกิร์ตวุ้นมะพร้าว
ว่าปิดเกมหมดว่าเอาของแล้วปิดเกมหมดแล้วไม่ไหว
หรือคุณแม่ คุณแม่ลองโหลนะเนี่ย ทำไปเล่นไป
ได้ 298
โอเคผมชนะ
โอ้คุณแม่ลองโล
209 เดี๋ยวสรุปแป๊บ
381
เดี๋ยวสรุปแป๊บจดไว้ละ โอเคค่ะ คะแนนนะคะ ก็ของพี่เต้นะคะ ได้ทั้งหมด 381 นะคะ แล้วก็ Uke นะคะ ได้ 298 นะคะ ส่วนพี่ขวัญนะคะ ได้ 118 ค่ะ รู้สึกต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากค่ะ <laughs> คุณแม่นะคะ
แล้วใครได้ที่โหล
ได้ 224 ค่ะ ที่โหลก็พี่ขวัญไง
เฮ้ย ลืมใส่ emerald ไปด้วยอะ emerald อีก
โอ้โห
ก็เป็น
ก็300
338
อ้าว
338
แล้วยังไง338เต้ได้เท่าไหร่นะ
เต้ได้ 381 เต้เป็น
381
โอ้
คนชนะนะคะ เต้ชนะ รองลงมาก็จะเป็น Uke นะคะ ต่อไปก็จะเป็นพี่เนกินะคะ
แบ้ค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็ที่โหลก็จะเป็น KNcrazy ค่ะ
มาถึงเวลาสมควรแล้ว
เป็นคิด
เศร้ามากเลยค่ะ ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ที่เราจะเอาของที่เราได้จาก Lucky Block นะคะ หรือว่า คุณแม่จะเอาเพชรของคุณแม่มาคะเป็นชุดนะคะ แล้วก็ใส่ไปสู้กันนะคะ ได้นะคะ จัดการเลยค่ะ โอ้ไม่อยู่แค่นี้จะไปสู้อะไร
แป๊บหนึ่งค่ะ
เราจะไฟเป็นคู่หรือว่าไง
ได้วะเนี่ย เป็นคู่เหมือนเดิมแล้วกันนะคะ
ประเทศไทยใครก็ได้ช่วยคุณแม่ด้วยค่ะ
คุณแม่สู้กันเปล่า
คุณแม่จะไหวไหม อ่ะ งั้นให้คุณน้องเต้สู้กับคุณแม่ก่อน
มาค่ะ มาค่ะ
เริ่มค่ะ
มา
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ
เป็นหน่วยเทลาวา
แล้ว
มาค่ะ โอ้ยคุณแม่โดนบวกก่อนเลยค่ะบวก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 ค่ะ
โอ้พี่ขวัญมีดาบ enchant เหรอ
หัวใจรถรีบกินเลยนะคะ
ใจรู้จักคุณแม่หน่อยค่ะ
ไม่เขากินแอปเปิลไป
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ฮะ อะไรนะ
มาค่ะ
กินแบบ
อุ้ยทำไมคุณแม่มืด
กินแอปเปิลไป
ดาบพี่ขวัญเป็นแบบเรือง
ขี้โกงค่ะ
คุณแม่
แสงอะ
โกงค่ะ
กินแอปเปิลค่ะ คุณแม่ คุณแม่ มันไปยาเสร็จคุณแม่
แม่กินแอปเปิ้ลก่อน
ใช่ค่ะ กินแอปเปิลไปก่อนค่ะ
แม่กินแอปเปิ้ลค่ะ
ดาบพี่ขวัญเรืองแสงอะ
ตบมันค่ะ
enchant เหรอ
แอปเปิลแม่เป็นเยอะว่ะ
ไม่เขากินแอปเปิลไงแล้วมันก็จะมี
กินแอปเปิ้ลค่ะ โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่เข้ามุมก่อนค่ะ
อ๋อ enchant กางเกง enchant ใช่เป็นกางเกง
ค่ะ มาค่ะมาค่ะ
ดาบดาบดาบ
มาค่ะมาค่ะ
ดาบ enchant ใช่
คุณแม่
โอ้คุณแม่มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ออกไปที
ออกนอกแบบ
เห็นแล้วค่ะ
<laughs>
คุณแม่เห็นแล้วค่ะ
คุณแม่ออกนอกแบบอ่ะ
คุณแม่อยู่ คุณแม่อยู่มืดคุณแม่ก็เห็นค่ะ มาค่ะ
คุณแม่ตายแน่
คุณแม่ตีผิดด้านคุณแม่ตีผิดด้าน คุณแม่ด้านหลัง
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ถูกแล้วค่ะคุณแม่ตีเลยค่ะคุณแม่
เอาเลยเอา
ค่ะค่ะคุณแม่
คุณแม่อย่าปล่อยให้มันกินแอปเปิ้ลอ้าวคุณแม่ตาย
เย
ตาย้ คุณแม่กินแอปเปิ้ลไม่ทัน
ดึงดึงดึง
ไหนโอเควะโอเคประจำหัวมุม
อันนี้เก็บไว้ตรงนี้นะ
อะไรนะ ทำไม
อ่ะ
ของประดับ
<laughs> มาเริ่ม
อ้า
เอา
เอ้าแล้วไปยาใส่ใครอ่ะ
อย่า
<laughs>
ทำไมอะใส่ใจอะ
เฮ้ยบวกกันแล้วบวกกันแล้ว
อุ้ยชิบหาย
เฮ้ยคุณลูก ทำไมคุณลูกตายเร็วจังอะ
คน
ทำไมเจ๊ตายง่ายจังวะ
เร็วมาก
ยังไม่ทันได้กินอะไรเลย
เอาค่ะ คุณแม่รู้สึกยังไงกับการให้แอปเปิลไปแล้วไม่ได้ใช้ผลประโยชน์
อะไรวะโอเคทำไมทำอย่างนี้
ตายแล้วค่ะคุณลูกค่ะ
โอ้ย
มาโอเค
god
ไปกับเราอีกแล้วใช่ไหม
มา
เอาขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง
ไม่ต้อง <laughs> กูกินยาไปแล้ว อีเต้ไป เร็วๆ
แป๊บนึง
โอ้ดูหลอดเลือดกูดิ
โอ้ยเสียใจอ่ะ
หลอดเลือดกู
หวานฉันได้สู้เลย
สองชั้นอะหลอดเลือดกูสองชั้นอะเต้
มา
มา
รู้งี้น่าจะกินยา lucky potion ก่อน
บวกก่อน ได้เปรียบ
โอ้
บวกก่อน มา มาโอ้ยโลกตาย
บวกค่ะคุณลูกค่ะ โอ้ยเรียบร้อยค่ะ
ไม่โหดจังวะ
เออหือ
โอเคชนะว่ะ
โอ้ยโลกตายโอ้ยเวียนหัว
โอ้ยระเบิดค่ะระเบิด
ไม่
โอ้ยโลกตายโอ้ยเวียนหัว
โอ้
โอ้ยเวียนหัว
โอ้ย
เต้ยามึงอะ
กูตายกับยาตัวเองก็แหละแม่งโดนด้วยกันเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
ยามึงอะ
หายยังหายยัง
ยัง โอ้ยเมาจะอ้วกแล้วเนี่ย
โอเคค่ะก็คนชนะนะคะในการ
พี่ขวัญหัวร้อน พี่ขวัญหัวร้อน
สู้นะคะ ก็คือน้อง Uke นะคะคนที่สองคือเต้ใช่ไหม
แล้ว
ใช่
ใช่คนที่สามก็น่าจะเป็นคุณแม่นะคะที่โหลก็คงเป็นพี่ขวัญอีกแล้ว <laughs> ตายไวเกินไป ช่างน่าสงสารซะเหลือเกินนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Lucky Box ก็สนุกมากเลยค่ะ part หน้านะคะอยากให้ใครมาก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ
คร
โอเคัค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ บ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะคุณ
ครับ
าย
ลูกค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ
<laughs>
เหนื่อยมากค่ะ